โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ GGY2000S นะครับผมนะเรามาอยู่กับอัปเดตการตั้งค่านะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น Android iOS นะครับผมนะ Samsung Huawei Oppo Vivo Realme Xiaomi นะครับผมทุกอย่างทุกยี่ห้อนะผมสามารถใช้การตั้งค่านี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคผมก่อนอื่นเลยครับผมไปดูการตั้งค่ากันก่อนเลยดีกว่าครับผมไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าด้านบนครับผมนะ ไป setting อันที่2นะตรงนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมปรับมองรอบๆนะครับผมเป็น 95 นะครับผมนะกล้อง red dot 66 นะครับผมนะ scope 2 35 scope 4 70 sniper ปรับเป็น 30 นะครับผมส่วนอันสุดท้ายปรับเป็น 15 นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมประมาณนี้สำหรับการตั้งค่านะผมนะการตั้งค่านี้ DPI นะครับผมนะของ Android ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผมนะใช้ DPI ค่ามาตรฐานนะครับผมย้ำว่าค่ามาตรฐานนะครับลองไปใช้ดูไม่ต้องปรับ DPI เป็นค่ามาตรฐานโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็ ปรับการตั้งค่าตัวนี้แล้วก็ไปลอง test ลองลากดูเข้าหัวลากง่ายคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับ Android นะครับผมนะหรือใครจะลองปรับได้ครับผมถ้าใครแบบว่าเฮ้ยพี่มันลากไม่ติดนะ ถ้าไม่ได้ปรับ DPI ลองปรับขึ้นไปประมาณไม่เกิน 500 นะผมประมาณอยู่ที่ 400 450 490 ลองปรับนี่อย่าปรับเกินนั้นมันจะเร็วเกินไปแล้วมันจะลากเลยหัวนะครับผมนะอ่ะสำหรับใครที่อยากไล่ลองปรับไล่ดูถ้าลากง่ายยังไงก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันล่างคลิปใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมมาดูในส่วนของ iOS กันบ้างนะผมเป็นระบบปฏิบัติการ iOS เป็น iPhone ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนั่นเองนะครับผมนะใช้การตั้งค่าแบบนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ ในส่วนของความลื่นไหลของ cursor นะผมในส่วนของ DPI ของ iPhone แนะนำเลยนะครับผมนะ ลองเป็นมาตรฐานก่อนนะครับผมนะลองเป็นมาตรฐานก่อนของ iPhone นะครับผมลองไม่ต้องไปปรับมันก่อนแล้วก็ไปลากดูถ้ารู้สึกว่า มันลากง่ายก็ยังไม่ต้องไปปรับนะผมแต่ปรับได้ไม่ต้องปรับสุดก็ได้นะผมปรับประมาณอยู่ที่100 ความเลื่อนไหลของ cursor ครับผมปรับเป็น100ก็เพียงพอแล้วนะครับปรับเป็น100นะผมไม่ต้องถึง120นะมันน่าจะเร็วเกินไปเพราะว่า iPhone มันก็เร็วอยู่แล้วนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่ะและในส่วนของ PC นะครับผมปรับมองรอบๆนะครับผมตัวนี้เลยในส่วนของ PC นะปรับมองรอบๆตรงนี้เป็น0นะครับผมอย่างเดียวครับผมนอกนั้นใช้การตั้งค่าเหมือนกันหมดนะครับผมนะประมาณนี้อ่ะปรับตรงนี้เป็น0เลยนะครับปรับมองรอบๆเป็น0ของ PC นะในคอมนะครับผมปรับเป็น0ครับผมแล้วก็ไปตั้งแกน x แกน y เอานะครับท่านผู้ชมโอเคประมาณนี้สำหรับการตั้งค่านะครับผมนะโอเคไปดูไฮไลท์กันก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชม let's go ครับผม
She got her hands out, but that don't mean shit. I'm throwing bands down. All on the bitch, I got it sold out. Sweet never miss. She saw me all proud of the whip down the hit. So focused on material. All she wanna do is get me alone. The drinks don't stop, what a miracle. I can't tell what's going right or wrong. You got about 1, 2, 3 seconds before I tell your ass to leave. And you got about 1, 2, 3 minutes before you don't mean shit to me. Go ahead and show me why should I keep you around. You got about 1, 2, 3 seconds before I tell your ass to leave. Don't make it whole scene, 'cause that make it worse, you know what I mean. I'm gon' need it hurt, devil no Siamese. This bread like a curse. They saw me pull up, know that shit had to hurt. So now I'm done with the chasing. Tell me, does it make sense? Drop a little 10 and get it back, that's so amazing. This little bitch so basic, she don't wanna face it. I like they don't see the vision, bitch, you need some laces. So focused on material. All she wanna do is get me alone. The drinks don't stop, what a miracle. I can't tell what's going right or wrong. You got about 1, 2, 3 seconds before I tell your ass to leave. And you got about 1, 2, 3 minutes before you don't mean shit to me. Go ahead and show me why should I keep you around. You got about 1, 2, 3 seconds before I tell your ass to leave. She got her hands out, but that don't mean shit. I'm throwing bands down. All on the bitch, I got it sold out. Sweet never miss. She saw me all proud of the whip down the hit. So focused on material. All she wanna do is get me alone. The drinks don't stop, what a miracle. I can't tell what's going right or wrong. You got about 1, 2, 3 seconds before I tell your ass to leave. And you got about 1, 2, 3 minutes before you don't mean shit.